ไปเหมาพระกับเซียนพระคนที่เล่นพระเป็นนั่นแหละ
อื มอืม
แล้วก็ไปเจอตะกรุดทองคำ
อืม
ทีนี้เรากลับมาบ้านเราก็มานั่งแกะดู พอเราแกะดูปุ๊บแกะออกมาแล้วปรากฏว่ามันเป็นลายมือของหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย
อืม
ตะกรุดทองคำ อันดับแรกเลยอ่ะเราก็ต้องเริ่มจากเล็กขึ้นไปใหญ่ก่อน เราต้องเริ่มจากไลฟ์สดขายพระองค์ละร้อยสองร้อยสามร้อยห้าสิบบาทขายไปเถอะไม่ต้องอาย
ค่ะ
ถ้ามันได้กำไรอะทำไป มันจะเป็นการสร้างเครดิตเราขึ้นมาเรื่อยๆ มันอยู่ที่ความขยันและอดทนจริงๆ ทุกธุรกิจเลย ถ้าเราไม่อดทนนะเราไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน
เพิ่งบูรณะใหม่ไปค่ะแต่ก่อนไม่ใช่ฉากนี้นะคะนี่เพิ่งทำเสร็จได้ไม่นาน สวัสดีค่ะ ดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในรายการตีสนิทเซียนพระนะคะ ตอนนี้นะคะ ดากำลังเดินทางไปรับนะคะเซียนพระหนุ่มท่านหนึ่งที่ตอนนี้นะคะ มีกระแสมาแรงที่สุดในโซเชียลมีเดียตอนนี้นะคะ นั่นก็คือคุณอั๋นโอกิค่ะ ติดตามรับชมค่ะ ตอนนี้นะคะ ดาก็อยู่กับพี่อั๋นเรียบร้อยนะคะพี่อั๋นสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ดาจะพาพี่อั๋นนะคะ ไปกราบนมัสการหลวงปู่โต๊ะกันที่วัดประดู่ฉิมพีค่ะเรียนเชิญค่ะพี่อั๋นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวดามาเริ่มคำถามแรกเลยนะคะพี่อั๋นที่มาของชื่อว่าอั๋นโอกิค่ะ
ครับ ครับ โอกิเนี่ยมาจากนามสกุลครับ
ค่ะ
นามสกุลโอกิวารา
อ๋อโอกิว
Okay.
โอกิโอกิวารา
รา วารา
พ่อพ่อเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น
อ๋อ
ใช่ เขาก็เลยเรียกกันอันโอกิเงี้ยครับ
อ๋อค่ะและที่มาเลยนะคะที่พี่อั๋นเข้ามาสู่ในเส้นทางพระเครื่องเนี่ยที่มาเป็นยังไงคะพี่อั๋น
ก็ ศึกษาพระมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ค่ะ
ชอบเล่นพระมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เดินซื้อขายมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าเพิ่งมาทำธุรกิจออนไลน์ได้สองปี สองปีกว่าใช่
อ๋อสองปีก็จะพอๆกับดานะมาทำ YouTube ทำออนไลน์ในช่วงนั้นคือมันต้องขยับ
ใช่ ใช่ ใช่
ช่วงยุคโควิดด้วย
ครับ
และอีกหนึ่งคำถามที่ดาอยากรู้มากๆเลยคือพี่อั๋นมีไอดอลในวงการพระเครื่อง เป็นใครคะ
ไอดอล ก็คือคนที่ชอบใช่ไหมที่ชอบก็มี
เป็นไอดอลเลยค่ะ เอาเป็นไอดอลเลยแบบ
ไอดอลผมก็มีพี่โทนบางแคก็พี่บอยท่าพระจันทร์
อ่า
สองคนใช่เพราะเป็นเซียนพระที่ยังเป็นอายุน้อยยังไม่เยอะอายุสามสิบกว่าๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแบบนี้ก็คือเขาประสบความสำเร็จเร็วเราก็ตอนเราเป็นเด็กๆเราก็เห็นเขาเป็นไอดอลแล้ว
ค่ะ
ใช่
อืม ก็จะมีพี่โทนบางแคนะคะ กับพี่บอยท่าพระจันทร์
ใช่ ใช่
น้องดาก็หวังว่าเผื่อจะมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พี่โทนกับพี่บอย
ได้สัมภาษณ์ได้เดี๋ยวผมบอกให้
<laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> พี่อ่านค่ะ แล้วก็น้องดาอยากจะพูดคุยกับพี่อ่านว่า หนึ่งกระแสเลยอ่ะ ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้อ่ะ
ครับ
ก็คือการที่พี่อ่าน แกะตะกรุด
ครับ
เพราะอะไรพี่อ่านถึงมี แรงบันดาลใจที่จะแกะตะกรุด เกจิต่างๆอ่ะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมไปไปเหมาพระตามบ้าน
ค่ะ
ไม่ได้ตามบ้านหรอกไปเหมาพระกับเซียนพระคนที่เล่นพระเป็นนั่นแหืละ
อ ม อืม
แล้วก็ไปเจอตะกรุดทองคำเราก็เราก็ขอซื้อเข้ามาในราคา สี่หมื่นบาท
สี่หมื่นนะคะ
อ่าเขาเขาขายมาเขาคนที่ขายเนี่ยเขาบอกว่า ไม่รู้ที่เก่าเก่าไม่รู้ที่แต่เป็นตะกรุดทองคำ
ค่ะไม่รู้ที่ อืม
ทีนี้เรากลับมาบ้านเราก็มานั่งแกะดู พอเราแกะดูปุ๊บแกะออกมาแล้วปรากฏว่ามันเป็นลายมือของหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย
อื
ตะกรุดทองคำ
ม
เออเหรอทีนี้ก็เก็บมานั่งคิดว่าเฮ้ย ตะกรุดเนี่ยถ้าเกิดเราไม่แกะดูเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้เลยว่าเป็นของที่ไหน
อื
ถ้าเราไม่แกะปุ๊บเงี้ยเราก็จะขายเป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่แต่ถ้าเราแกะปุ๊บเนี่ย
ม อ๋อ
แต่ละเกจิเนี่ยเขามีเอกลักษณ์ลายมือที่ไม่เหมือนกัน
แตกต่าง
อ่าถึงถึงท่านจะเขียนยันอื่นหรือหรือจะให้เขียนยันไม่ซ้ำกันแต่ก็ต้องมีเอกลักษณ์ที่ลายมือ
ค่ะ ค่ะ
ทีเนี้ยก็เลย คิดว่าต่อไปเนี้ยถ้าซื้อตะกรุดอ่ะก็ต้องแกะดูเพราะว่าคนเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะมีกลุ่มที่อนุรักษ์ของเก่าก็คืออนุรักษ์ตะกรุดเดิมที่แบบลงรักถักเชือกแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
เล่นแบบเดิมตั้งแต่โบราณมา
อืม
ถามว่าอนุรักษ์อะมันดีไหมดีแต่มันไม่ชัดเจน ถูกไหมครับตะกรุดเนี่ยบางคนเขาบอกเล่นกันที่ลายถัก
อื ม
ผมบอกเลยว่าลายถักไม่สามารถการันตีได้ว่า ตะกรุดวัดนี้เป็นของวัดไหนวัดไหนอย่างเช่นมีพ่อปานพ่อปานคลองด่านปู่สุขปากคลองมะขามเท่าหลวงพ่อปานบางเฮีย อย่างเงี้ยอยากตโนดหลวงก็ก็ยังเล่นไม่ได้พ่อข้างก็ยังถือว่าไม่ชัดเจนต้องแกะดู
อืม
ใช่
นี่ก็คือที่มาที่พี่อั๋นตัดสินใจที่จะแกะทั้งๆที่มีกระแสทั้งบวกและลบถูกไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าส่วนมากกระแสลบมันจะเป็นกระแสกับคนที่เขามีเอเขาเรียกโดนผลกระทบ กระแสบวกเนี่ยคือประชาชนหรือคน
อืม
เอฟ ซี ทุกคนที่เขาดูเนี่ยเขาเห็นด้วยตรงกันหมด คนที่จะโดนกระแสคนที่จะแบบมีผลกระทบก็คือคนที่เป็นกลุ่มที่เล่น เล่นของแบบขายยัดลูกค้าไปอย่างเงี้ย ขายเป็นตะกรุดหลวงปู่สุขบ้าง ขายเป็นพ่อปานบ้าง ขายเป็นเกจิดังๆ ปรากฏลูกค้าไปแกะ แกะแล้วมันไม่ใช่
ค่ะ
แล้วก็มีหลายคนถามว่าแกะมาแล้วจะรู้ได้ไง ถ้าท่านหลวงพ่อจารยันอื่นถูกไหม
อ
แต่มันก็จืบที่ลายมือ
ม
อย่างเกจิที่ผมบอกชื่อไปเนี่ย เขามีลายมือเป็นเอกลักษณ์หมดเลย ปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า พ่อปานคลองด่าน
ค่ะ
แล้วก็พ่อทองสุขวัดตโนดหลวง
ค่ะ
แล้วก็เกจิดังๆอ่ะที่ที่ลายมือท่านเป็นเอกลักษณ์อย่างอาจารย์เฮงไพวันอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขามีลายมือที่ชัดเจน ต่อให้ท่านไปเขียนยันอื่นเราก็สามารถรู้ได้ แต่จะบอกให้เลยว่าตะกรุดตัวจริงๆอ่ะมันมีไม่เยอะหรอก มันมีน้อยมาก
ที่แท้ๆ
ใช่ เหรียญปู่สุขเหรียญหนึ่งกี่บาท เหรียญแชมป์แชมป์อ่ะ เหรียญหนึ่งสิบกว่าล้าน เหรียญมะขามเฒ่าอ่ะ
ค่ะ
เหรียญหนึ่งสิบกว่าล้าน ตะกรุดดอกเท่าไหร่ ห้าหมื่น ราคามันย้อนแย้งกันไหม ราคามันแบบมันห่างกันเยอะเลยไหม
อืมห่างกันเยอะเลยค่ะ
ทั้งที่ว่าตะกรุดเนี่ยควรที่จะแพงกว่าเหรียญด้วยซ้ำ เพราะตะกรุดเนี่ย
เพราะตะกรุดหายากกว่า
อ่า ตะกรุดเป็น handmade หลวงปู่ท่านต้องจารเอง
ใช่จานเอง
ลงเอง เสกเอง เหรียญเนี่ยปั๊มมาทีพันเหรียญก็แจกลูกศิษย์ได้แล้วถูกไหม แต่ตะกรุดเนี่ยต้องเขาเรียกว่าการทำมันละเอียดอ่อนปราณีตกว่า
ค่ะ
เหรียญว่าหายากแล้วตะกรุดต้องหายากกว่า ถูกไหม
Okay.
ทุกวันนี้เราไปสนามพระเนี่ยเราเดินไปตู้ไหนเราก็เจอปูสุกปากคอมาขามเท่าตะกรุดอะเดินไปตู้ที่เล่นเครื่องรางเก่าๆอะเดินไปที่ไหนเราก็เจอทำไมมันหาง่ายจังอะถูกไหมล่ะ
ใช่
เพราะว่าเขาเอาตะกรุดมันเป็นตะกรุดเก่าเนี่ยที่เขาเล่นกันแบบนี้มาตั้งแต่โบราณแล้วเข้าใจไหมก็คือว่าพอลายถักจระเข้ขบฟันก็ตีปู่สุกปากคลองมะขามเฒ่าเขาเล่นแบบเนี้ยมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วสามสิบสี่สิบปีที่แล้วเขาเล่นกันมาตั้งแต่นมนานแล้ว
ค่ะ
เออเซียนก็เล่นกันต่อสืบทอดต่อต่อต่อกันไปแต่ถ้าถามผมส่วนตัวผมมาเป็นคนรุ่นใหม่
อืม
มันผมว่ามันไม่ชัดเจน
อืม
ครับ ทำไมทำไมเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในโรงถึงแพงอ่ะเบี้ยแก้ปู่รอดองค์หนึ่งองค์หนึ่งล้านห้าสองล้านสึกสึกหน่อยก็เจ็ดแปดแสนถูกไหม
ค่ะ
ทำไมเบี้ยแก้ปู่รอดไม่ไม่องค์ละห้าหมื่นอ่ะถูกไหมเพราะว่าเบี้ยแก้ปู่รอดเขาชัดเจนไงถูกไหม
อา คือเล่นหาสากล
เขา เออคือเขามีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนทำไมตะกรุดโสรสมงคลปู่เอี่ยมดอกหนึ่งสามล้านห้าล้านทำไมไม่ดอกละห้าหมื่นอ่ะถูกไหมเพราะว่ามันชัดเจนไงมันมีเอกลักษณ์ที่ตายตัวแล้วดูปู่สุขปู่สุขมาขามเท่าหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยไม่กี่เกจิเนี่ยที่ที่ราคายังไม่แพงดอกหนึ่งห้าหมื่นหกหมื่น
อืม
มัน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 ย้อนแย้งกันพอเราออกมาพูดปุ๊บเนี่ย
มีผลกระทบ
คนที่เขามีผลกระทบเนี่ยเขาโจมตีเราแน่นอน
ค่ะ
ใช่แต่ก็แต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มไม่มีอะไรแล้วมันก็ก็คือต่างคนที่เขาเล่นของแท้เขาก็ไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่าใช่
และอยากจะทราบจริงๆเลยพระที่แบบเป็นเกจิที่พี่อั๋นนับถือที่สุดเนี่ยพอแชร์ประสบการณ์ให้
ครับ
เอฟ ซี ฟังได้ไหมคะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเกจิอะไรคะ
ผมที่ผมนับถือที่สุดเลยนะผมผมนับถือพระพรหม
ค่ะ หลวงพ่อพรหม
พระพรหม
พระพรหม
พระพรหมอ่าผมไม่เคยผมเกจิเราก็ศรัทธาทุกองค์แหละแต่คือที่หนึ่งของเราเลยคือเราศรัทธาพระพรหม ผมจะศรัทธากับของที่ผมเจอ
อืม
สิ่งที่สิ่งที่เราเจอแล้วเราเห็นกับตัวว่าเฮ้ย เราเราเราไปไหว้แล้วเราขอแล้วเราสัมผัสแบบ เจอประสบการณ์น่ะเราถึงจะเชื่อสนิทใจเลย
และมีเหตุการณ์ไหนไหมคะที่ทำให้ศรัทธาจนจนให้เป็นอันดับหนึ่ง
ก็คือ ก็คือย้อนกลับไปเมื่อสองปีสามสามปีที่แล้วสามปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้ซื้อขายพระแบบจริงจัง
ค่ะ
ก็คือจะไปเล่นการพนันจะเข้าบ่อน จะชอบเป็นคนชอบเข้าบ่อนเข้าไปเล่นในบ่อน เราก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มการพนันอ่ะเราก็ไปเล่นเข้าบ่อนไปเล่นไฮโลบ้างไปเล่นทัวร์บ้างไปเล่นบาคาร่าบ้างบินไปเล่นต่างประเทศไปเล่นเล่นจนหมดตัว หมดตัวเป็นหนี้เป็นสินหมดทุกอย่างเลย ไม่มีตังค์เลยเล่นจนหมดหมดติดหนี้เขาจนไม่รู้จะติดยังไงแล้วกู้แบบกู้หนี้ยืมสินมาจนเต็มทุกที่แล้วไม่มีให้กู้แล้ว ทีเนี้ยเราก็เหลือเงินติดตัวอยู่แค่ร้อยกว่าบาท
อืม ค่ะ
ร้อยกว่าบาทจริงๆไม่มีเงินเลยแล้วเจ้าหนี้ก็โทรทวงตังค์เพียบเลยแล้วก็มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นกลับมาจากบ่อนก็เลย เจอขับรถผ่านเจอศาลพระพรหมตรงเทียนทะเลจะเป็นศาลพระพรหมองค์ใหญ่ๆเลย
อืม
อ่าแล้วก็แล้วก็จอดหน้าศาลพระพรหมเลยเหลือตังค์ติดตัวร้อยกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยกมือไหว้ยกมือไหว้อธิษฐานเลยบอกว่าต่อไปเนี้ยผมอ่ะขอให้คำสัตย์ปฏิญาณกับองค์เทพมหาพรหมว่าผมจะเลิกเล่นการพนันตลอดชีวิต
อืม
ผมจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวงการพนันอีกเลย อ่าแล้วก็ ถ้าผมพูดผิดคำพูดขอให้ผมไม่เจริญขอให้ผมทำมาหากินไม่ขึ้นขอให้ก็เราก็พูดไปใช่ไหมแล้วก็บอกว่าถ้าผมเนี่ยทำให้คำสัตย์หรือผมทำตามที่ผมพูดได้เนี่ยขอให้ชีวิตผมดีขึ้นขอให้ผมทำกิจการพระเนี่ยขอให้ผมเจริญเติบโตโดยเร็วให้เห็นผลโดยเร็วเพราะว่าเราเสียไปเยอะเราหมดทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่มีเลยมีเงินติดตัวอยู่อยู่แค่ร้อยกว่าบาท ก็ให้คำสัตย์ไป ทีนี้เราก็มาเริ่ม ไลฟ์สดขายพระ
ค่ะ
ไลฟ์สดจากพระที่ไม่มีราคาเลยองค์ละห้าสิบบาท องค์ละร้อยหนึ่งองค์ละสองร้อย
ค่ะ
เราก็เริ่มมาไลฟ์จากคนดูเราแค่สองคนสามคน
ค่ะ
เยอะสุดเต็มที่ก็สิบคน
ค่ะ
ใช่แล้วก็ใช้เวลาแค่ปีเดียวปีเดียวฟื้นกลับมาทุกอย่างเลย
อืม
ปีเดียวนี่คือคือพลิกเลยอ่ะจากที่ไม่มีกลับมาตั้งหลักได้อีกครั้งหนึ่งแค่ไลฟ์สดปีเดียว พอปีกว่าสองปีปุ๊บเราขึ้นมายืนเป็นอันดับเพจไลฟ์สดต้นๆเลยตอนนี้
ถูกต้องค่ะ
ใช่
ตอนนี้ก็ น่าจะไม่มีใครไม่รู้จักพี่อั๋นนะคะ
ครับ
ค่ะ และอีกอย่างก็คืออยากทราบว่าพี่อั๋นห้อยพระอะไรติดตัวเป็นพระประจำกายไหมคะ
ก็ห้อยพระพรหม
ค่ะ
อาจารย์เฮงไพวัน
พระพรหมนะคะ
ใช่แล้ว
นี่พระพรหมก็นับถือพระพรหมจริงๆ
ใช่ ใช่
ก็คือทำให้เป็นที่มาของพี่อั๋นโอกิในทุกวันนี้ถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ และอีกหนึ่งคำถามที่คนอยากรู้มากๆเลย และส่วนตัวดาก็อยากทราบด้วยนั่นก็คือ ตอนเนี้ยพี่อั๋นอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ครับ ยี่สิบแปด
อยู่ในวงการพระจริงๆแล้วประมาณกี่ปีคะที่เต็มตัวนะ
จริงๆอยู่ อยู่ อยู่ในวงการมานานแล้ว ซื้อขายสนามพระมา เรามาจากเซียนที่ตั้งของขายตามข้างข้างสนามเมื่อก่อนนี้
อื ม
วันพฤหัสพญาไม้ เอ่อเมื่อก่อน
อ่าใช่ยุคเดียวกัน
ใช่ เมื่อก่อนเราเราเดินสนามตั้งแต่เด็ก
<laughs> ค่ะ
เราไปตั้งแผงขายของตั้งแต่เล็กแล้ว
ใช่ ใช่
แต่คือเราเริ่มมาจริงๆจังๆกับธุรกิจเนี้ย เมื่อแค่ สองถึงสาม ปีที่แล้วเอง
คือเริ่มไลฟ์สด
ใช่ ไลฟ์สดแล้วแบบเอาแบบจริงจังเลยอ่ะ
ค่ะ
สองสาม ปีที่แล้วเอง
ค่ะ
ครับ
และตอนนี้ก็คือยอดวิวในการไลฟ์สดเนี่ย สูงสุดนี่กี่วิวคะพี่อั๋น
ก็บางวันก็คนดูเป็นหมื่น เป็นหมื่น
หลักหมื่นนะคะหลักหมื่นเลย
หลักหมื่นครับ
และที่สำคัญก็คือ พี่อั๋นมีอะไรอยากจะฝาก เซียนหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแบบเริ่มที่จะอยากเข้ามาในวงการพระอะ อยากพี่อั๋นแนะนำให้เซียนเริ่มจากตรงไหนดีที่เป็นเซียนหน้าใหม่
ก็คืออย่าง อย่างพระเครื่องเนี่ย มัน มันไม่เหมือนธุรกิจอื่นนะ พระเครื่องเนี่ยมันต้องมีประสบการณ์มาก่อนอันดับแรกเลย
ถูกค่ะ
เพราะว่าถ้าคนที่เล่นพระไม่เป็นเลย แล้วเริ่มมาเล่นพระเนี่ย
ยากนะ
มี มีเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนหลอกได้
โดนพระเก๊
ใช่ หนึ่งเนี่ย คนเล่นพระเนี่ยสำคัญที่สุดของวงการพระเลยคือ หนึ่ง ต้องดูพระเป็น สอง ต้องแม่นราคา
ถูก ใช่
ถูกไหม ถ้าเราจะเข้ามาทำธุรกิจนี้อะ เราดูพระไม่เป็น ไม่แม่นราคา ไม่รู้ราคาพระเราอยู่ไม่ได้นะ ถูกไหม
หรือถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ถึงดูแท้แต่ราคาไม่เป็น
ใช่ต้อง ใช่ ใช่
ก็ไม่ได้
หรือมีอีกวิธีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเข้ามาในวงการ อยากจะเข้ามาศึกษาพระเครื่อง ทุกวันนี้มันมีวัยรุ่นหันมาสนใจในพระเครื่องเนี่ยเป็นจำนวนมาก เราก็เริ่มจากซื้อพระ อ่ะ สมมุติว่าอย่าง อย่างผมเริ่ม เริ่มเข้ามาเล่นพระในวงการใหม่ๆเลย ผมไม่เป็นเลย ดูพระไม่เป็น แล้วก็ไม่รู้ราคา เราก็ต้องเลือกคนที่เขาไว้ใจได้
อื
เลิก เลือก
ม
เลือกคนที่ เลือกเซียนพระที่เขาไม่เอาเปรียบเราอะ สมมุติว่าเราซื้อพระเขาหมื่นหนึ่งอะ สมมุติอ่ะเราซื้อพระหมื่นหนึ่งเราถามก่อนเลย ถ้าผมเบื่อผม ผมขายคืนได้เท่าไหร่
ขายคืนคุณ อ่า
อ่ะ ถ้าเขาบอกซื้อหมื่นหนึ่งขายคืนได้แปดพัน เราซื้อได้เลย เราก็ซื้อมาหาไลฟ์สดมาทำ คือการที่เข้ามาทำไลฟ์สดพระเครื่องเนี่ยมันยาก มันจะยากแค่สามเดือนห้าเดือนแรกๆ แต่ส่วนมากอะเท่าที่ผมเจออะ คนที่เขาเริ่มเข้ามาทำแล้วเขาก็ท้อ ท้อแล้วเขาก็เลิกไป
เยอะค่ะ
ผมเจอหลายคนแล้ว บางทีอ่ะมี เอฟ ซี หลายๆคนหรือเด็กวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยเห็นเราเป็นไอดอล ก็บอกว่าโหอยากเก่งเหมือนพี่อั๋นอยากทำได้เหมือนพี่อั๋น
ค่ะ
แต่พอทำได้แค่เดือนหนึ่งสองเดือนก็เลิก
ท้อ
เลิกเนื่องจากไม่มีคนดู
อ่า ค่ะ
ไม่มีคนซื้อ อันดับแรกเลยอ่ะเราก็ต้องเริ่มจากเล็กขึ้นไปใหญ่ก่อน เราต้องเริ่มจากไลฟ์สดขายพระองค์ละร้อยสองร้อยสามร้อยห้าสิบบาทขายไปเถอะไม่ต้องอาย
ค่ะ
ถ้ามันได้กำไรอะทำไป มันจะเป็นการสร้างเครดิตเราขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างบางคนโดดมาเล่นพระหลักหมื่นเลยเจ็ดแปดพันหมื่นสองหมื่นเลย มันก็จะ
ขาดทุนนะ <laughs> ใช
เออ มันไม่ได้ขาดทุน มั่นคือมันจะขายไม่ได้ เพราะว่าการที่คนจะซื้อพระเราในราคาหลักหมื่นเนี่ย
ใช่
หลักหมื่นหรือหลายๆพันเนี่ย เราเป็นหน้าใหม่เข้ามาไลฟ์สดเนี่ย บางคน
ความน่าเชื่อถือยังน้อย
เออบางคนเขาเขาไม่เคยซื้อขายเขาก็กลัว
ใช่ค่ะ
ไม่กล้าจ่ายตังค์
ถูกค่ะ ถูก
ใช่ เราต้องเริ่มตั้งแต่เล็กๆไปก่อน ทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่จะต้องบอกยังไงมันอยู่ที่ความขยันและอดทนจริงๆทุกธุรกิจเลย ถ้าเราไม่อดทนนะเราไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน อย่างผมนี่อดทนมาก ผมผมไลฟ์สดวันหนึ่งสิบกว่าชั่วโมง ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเนี่ยไลฟ์ตั้งแต่สองทุ่มจนหกโมงเช้านะ
สุดยอดค่ะ
คิดดูไลฟ์แบบโอ้โหจบไลฟ์ไลฟ์อีกจบไลฟ์แล้วก็ไลฟ์อีก จนทุกวันนี้ก็ยังไลฟ์วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าหกชั่วโมง เพราะว่าเราทำงานแบบเต็มที่
พอน้องดาสี่ชั่วโมงนะคะ สมัยก่อนก็คือเหนื่อยมากแล้วคือพี่อ่านคนเดียวเลยไหมคะ
อืมใช่นั่งนั่งอยู่กับโต๊ะนานๆแล้วห้าหกชั่วโมงบางวันเก้าชั่วโมง
คือดาสี่ชั่วโมงก็ไม่ไหวแล้ว แล้วก็คือหลังๆคือเหลือสาม
ใช่
เหลือสามก็โอ้ยไม่ไหวแล้วพี่อ่านสิบเลยเหรอ
ใช่ เก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงได้ แต่ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็ยังไลฟ์อยู่ประมาณห้าชั่วโมงหกชั่วโมงขั้นต่ำไลฟ์นะ
โอ้โหสุดยอดนะคะ และจริงๆแล้วพี่อั๋นก็คือเอ่อซื้อขายพระทุกเกจิเลยไหมคะ
ทุกเกจิเลยครับ
ทุกเกจิเลยแล้วมีเน้นสายไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ผมผมชอบเล่นเหรียญเก่า พระเกจิรุ่นเก่า พวกรูปหล่อโบราณเนื้อดินชินผง พวกเหรียญเก่า พวกพระรูปหล่อเงี้ยของเก่าๆเราชอบ
อืมของเก่าชอบหมด
ใช่ เพราะว่าเล่นเล่นพระเนี่ยบางทีมันต้องเล่นหลากหลาย อย่างน้องดาเล่นปู่โต๊ะอย่างเดียว
ค่ะ
ก็จะรู้ราคาปู่โต๊ะอย่างเดียว พอเราไปเจอหลวงปู่อื่นเราก็จะดูยากแล้วทีนี้ถูกไหม
ใช่เพราะน้องดาเลือกแล้วว่าหลวงปู่โต๊ะอย่างเดียวเลย
ใช่ สมมติว่าเราดูสมมุติว่าเราเก่งชำนาญหลวงปู่โต๊ะอย่างเดียวแล้วเราก็ต้องเริ่มไปศึกษา
หลวงพ่ออื่น
อาชีพอื่นด้วยวิชาชีพก็คือหลวงพ่ออื่นเนี้ยสายอื่นกลุ่มอื่นไปศึกษาเพื่อที่เวลาเราไปเจอปุ๊บเนี่ยเราจะได้เราจะได้ดูได้ เพราะว่าถ้าถ้าเราดูได้หลายอย่างเนี่ยเราเป็นต่อ
ถูกค่ะ
ถูกไหม
จริงค่ะ
สมมุติว่าเราไปเข้าตามบ้านเนี่ย บ้านนั้นไม่มีหลวงปู่โต๊ะให้เราซื้อทำไงเราก็ซื้อไม่ได้ถูกไหมสมมติว่าเราเข้าไปซื้อพระตามบ้านอ่ะเราไปเจอบ้านนี้มีปู่โต๊ะสององค์เขาอาจจะมีพระหลักๆอยู่อีกเยอะก็ได้ถูกไหม
จริงๆแล้วการที่เราไปเช่าพระบ้านเนี่ยถูกต้องค่ะ เขาไม่ได้เก็บพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเพียงอย่างเดียว
อืมเก็บหลายหลวงปู่
ก็จะมีเกจิอย่างอื่นด้วย
ใช่ใช่
อันนี้คือเรื่องจริงก็คือ
แต่หลวงปู่โต๊ะเนี่ยเป็นพระที่ถ้าถ้าพูดถึงถ้าเปรียบเสมือนหุ้นก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระตลาดที่อนาคตไกลและราคาไม่ไม่มีลงแล้วเพราะปู่โต๊ะเนี่ยเป็นพระที่อ่าคนศรัทธาเยอะ แล้วเป็นพระที่เล่นง่าย
ถูกค่ะ
เป็นพระที่เล่นง่าย เป็นพระที่เล่นแล้วเขาเข้าใจง่าย ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นเนื้อใบลานไม่ว่าจะเป็นเกสรเป็นพระที่เข้าใจง่าย
ค่ะ ปิดตา
แล้วคนก็เก็บเยอะมากโอ้โหทุกวันนี้ราคาหลวงปู่โต๊ะแพงมากนะ
ค่ะ
แพงมากเลยทุกวันนี้ไปเอาไปซื้อเจอราคายังตกใจเลยตามราคาไม่ทัน ไม่รู้ว่าโหตอนนี้พระราคาไปแบบ ราคาขึ้นเยอะมากแล้วคนเขาก็เก็บกันเยอะ ก็คือตอนนี้มีกี่องค์ก็ขายได้หมดอะปู่โต๊ะ
จริงค่ะ ก็จะบอกกับ เอฟ ซี เสมอนะคะ พระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนี่ยดูแท้เก๋ไม่ได้ยาก เพราะความรู้มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตมากมายและการไลฟ์สด
ใช่ใช่
แต่ที่ยากก็คือราคาค่ะเพราะว่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเป็นเกจิยอดนิยมนะคะดาเชื่อว่าติด
ราคาใช่ ใช่ใช่
top five ของประเทศไทย และราคาคือ
ใช่ คนเก็บเยอะตอนนี้มันส่วนมากคนเลือก
รู้กันหมด
อ่าคนเลือกเก็บแล้วหลวงปู่โต๊ะเป็นพระองค์เดียวที่ผมขายไม่เคยได้กำไรเลย
จริงเหรอคะ
เพราะคนเขารู้ราคากันหมด
ใช่จริง
ใช่อย่างพระหมื่นหนึ่งเราซื้อเราซื้อหมื่นหนึ่งก็ไม่ได้จะไปขายใครแล้วเพราะว่าคนเขารู้ราคาหมด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเป็นพระที่อย่างคนเก็บเขาก็รู้ราคา
ค่ะ
ไม่เหมือนพระเก่าพระเก่าดีคนหาราคาไม่เจอ
แต่ ถูก
ใช่
แต่พระหลวงปู่โต๊ะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพี่อั๋นก็ต้องมีอยู่ในไลฟ์ตลอด เพราะว่าเป็นพระยอดนิยมถูกไหมคะ
มีมีมีใช่ใช่ ผมบางวันไลฟ์ทีสิบองค์ยี่สิบองค์บางทีเจอก็ซื้อไม่ว่าจะเป็นเหรียญปิดตาก็เจอก็ซื้อหมดอ่ะ
ค่ะ
ซื้อมาขายไปมันก็ ก็ถามว่าขายได้ไหมมันก็ได้แต่เป็นเป็นพระที่ที่เราขายแล้วได้กำไรน้อยเพราะว่าหนึ่งคนรู้ราคากันหมดราคาตลาดบางทีเรายังตามราคาไม่ทันเลย ใช่
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ดาก็เลยพาพี่อั๋นนะคะ มากราบหลวงปู่โต๊ะเป็นครั้งแรกเนาะพี่อั๋นที่วัดประดู่ฉิมพีนะคะตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วเนาะและเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าดาจะพาพี่อั๋นไปกราบและแนะนำตัวโอ่งน้ำมนต์นะคะ
เป็นครั้งแรกเลย ใช่
ที่จัดแสดงโชว์ในวัดประดู่ฉิมพีให้พี่อั๋นรู้จักกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดประดู่ฉิมพีเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่อั๋นขึ้นไปกราบนมัสการหลวงปู่โต๊ะกันค่ะ พี่อั๋นเรียนเชิญค่ะ โบสถ์จะอยู่ข้างข้างข้าง อ่าน้องดาเดี๋ยวเอาเอาพระตรงนี้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวทำบุญกันนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งบูรณะใหม่ไปค่ะ แต่ก่อนไม่ใช่ฉากนี้นะคะนี่เพิ่งทำเสร็จได้ไม่นาน
สวยมากเลย
เพิ่งปีนี้ ยังไงฝาก เอฟ ซี พี่อ่านนะคะ เผื่อมีโอกาสก็มากราบนมัสการหลวงปู่ได้นะคะ อยู่กรุงเทพ อันนี้ก็จะ จะเป็นคาถาแก้วสารพัดนึกนะคะพี่อ่านเป็นคาถาของหลวงปู่โต๊ะนะคะ
อืม
น้องดาจะชอบแปะตาซ้ายค่ะเพราะว่า
เนี่ย
น้องดาใช้ตาซ้ายในการดูทอง
จริงๆอ่ะจริงๆเขาควรที่จะมี
ค่ะ
แผ่นทองอันนี้ถ้าทางซ้ายแปะได้ไหม
เนี่ยค่ะ
แปะหลวงปู่ใช่ไหม
ใช่
จริงๆเขาน่าจะมี ให้สองแผ่นนะ ก็คือแปะแปะพระพุทธก่อนเนี้ยแล้วก็ค่อยมาแปะพระสงฆ์เนี้ย
อันนี้ก็คือโอ่งน้ำมนต์เลยนะคะพี่อ่านที่
อืม
มีพระหลากหลายรุ่นล้อมรอบและพระอย่างเช่นนะคะจัมโบ้สองแช่น้ำมนต์
อืม อืมสุดยอดเลย
หรือพระที่แช่น้ำมนต์จะอยู่ในโอ่งนี้นะคะพี่อ่าน
เนาะ
เป็นเวลาสามปี
สามไตรมาสอืม
ห้าปี ห้าไตรมาสสามไตรมาส คือ
นี่คือนี่คือนี่คือพระที่อยู่ในใน
มัน ล้อมรอบค่ะก็จะมีหลุดแตกหักไปบ้างตามกาลเวลาอันนี้ก็คือโอ่งน้ำมนต์ที่ อยู่ในพิธีปลุกเสกเลยค่ะพี่อ่าน
ศิวลีเพียบเลย
ใช่ค่ะ
แงะได้ไหมเนี่ย
อยู่ ทำได้ ก็คืออยู่ในพิธีปลุกเสกเลยพระที่โด่งดังในสมัยยุคนั้นก็คือพระแช่น้ำมนต์ของหลวงปู่โต๊ะคือ
แล้วองค์องค์มีกี่ใบ
มีใบเดียวนะคะที่อยู่ในโอ่งนี้คือถ้าแช่แล้วอยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะมีความเหลืองเข้ม
ใบเดียวอ่ะอืม อืม
ของ น้ำมนต์
อืมมวลสาร
อยู่อ่ะอยู่บนบนก็จะมีความจางๆหน่อยเพราะตะกอนมันตกไปด้านล่างนี่คือหลักตามทฤษฎีเลยนะคะพี่อ่ะ
พระหลวงปู่โต๊ะเป็นพระที่ทนน้ำมากมากเลยนะ
ถูกต้องค่ะนี่คือสิ่งที่ดาอยากจะพูดก็คือมนต์เสน่ห์นะคะของพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะคะพระแช่น้ำมนต์
อืม
แช่ในน้ำยังไงไม่ให้พระเนื้อผงละลายไปกับน้ำอ่ะ
เมื่อก่อนเมื่อเมื่อก่อนแช่น้ำมนต์แพงกว่าแล้วทำไมตอนนี้
ใช่ แพงกว่าค่ะ
แช่น้ำมนต์ถูกกว่า
เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปค่ะคนมองความสวยเป็นหลัก
คนก็มาเลือกเล่นความสวย อืมใช่
ตั้งแต่ยุคคุณพ่อดานะคะดาพูดกับ เอฟ ซี เสมอว่า
แช่น้ำมนต์
แช่น้ำมนต์ ดีมากและแพงกว่าคือเขาเลือกแช่น้ำมนต์ก่อนเพราะยุคสมัยก่อนเขามองพุทธคุณเป็นหลัก
อืม ใช่ ใช่
มองความสวยงามมองพาณิชย์เป็นรองแต่พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ใช่ เล่นความสวยมาก่อน
เล่นความสวยมาก่อนถูกต้องประมาณนี้ค่ะพี่อ่านอันนี้ก็คือ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเล่นแบบแช่น้ำมนต์แล้วตั้งรับแช่น้ำมนต์จะได้แพงกว่า
ดีค่ะฝากเลยค่ะเพราะจริงๆแล้วดาบอกเลยนะคะพี่อ่านว่าดาไม่เคยขายแช่น้ำมนต์นะคะ
อืม
ถูกกว่าไม่แช่เพราะว่าแช่น้ำมนต์เนี่ยธรรมชาติของเขามนต์เสน่ห์ความคลาสสิกมันมีมันจะมีผิวเปิดๆไปบ้างของการที่พระอยู่ในน้ำ
อืม ใช่
และแช่จน
แล้วแช่กี่ตุ่มมีตุ่มเดียวแช่แค่ตุ่มเดียวเองเหรอ
ตุ่มเดียว ใช่ก็คือหลากหลายรุ่นไงคะ
อ๋อคือแช่แค่แค่ตุ่มเดียวแช่รอบเดียวเท่านั้นก็มีน้อยมากเด็กก็อย่างนั้นนะ
คือไม่ใช่ทุกถูก ถูก ก็แช่น้ำมนต์ถึงหายากมากยุคสมัยก่อนแช่น้ำมนต์เลยแพงมากไงคะพี่อ่าน
อ๋อ อืม
เลยแพงมากถูกต้องค่ะ
โอ้มีตุ่มเท่านี้ก็ถือว่าน้อยมากนะเพราะตุ่มไม่ใหญ่เลย
ใช่ พระปิดตานะคะพี่อ่านพระปิดตาเนี่ย จริงๆใบลานเป็นเนื้อดำแต่แช่จนกลายเป็นเนื้อสีไข่ไก่ มันต้องใช้เวลานานมากนะคะที่จะขึ้นอย่างนั้น
โอ้โห ไม่หลงไม่หลงเหลือพระปิดตาหลวงปู่ไว้ให้ติดองค์สักใบหนึ่งเลยอะ
ใช่ <laughs>
<laughs> ไม่มีเลยอะอันนี้เป็นรุ่นอะไรอะนี่หลังยันตี
อันนี้ดามองน่าจะเป็นกระหนกข้างค่ะ
เออกระหนกข้างใช่ไหม
ใช่เป็นกระหนกข้างนะคะที่หลุดๆไปใช่จริงๆองค์นี้ดาดาจะพูดเสมอว่าพี่พี
โอ้โห แล้ว
เอฟ ซี นะคะที่ผ่านไปผ่านมามากราบนมัสการหลวงปู่ก็อยากให้มาดูองค์น้ำมนต์
อืม
บาทน้ำมนต์นะคะ
อันเนี้ยคลาสสิกมากเลยนะ
คือ คลาสสิกมากจริงๆคืออยู่ในพิธีปลุกเสกเลยและพระที่คุณห้อยแช่น้ำมนต์คืออยู่ในโอ่งนี้
อืม
คือมันสุดยอดจริงๆคือดาจะให้ค่าความสำคัญกับพระแช่น้ำมนต์มากเพราะดาเชื่อเรื่องพุทธคุณ
ใช่ อยากไปตามซื้อ อยากไปตามซื้อองค์ที่หลุดออกจากองค์
ก็ถ้า
แล้วจะดูยังไงอ่ะ
<laughs> มันดูไม่ได้อะค่ะพระใช่เพราะว่าไม่
<laughs> เนาะ
ยุคสมัยนั้นตอนนั้นดาว่าน่าก็น่าอาจจะหลุดตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่ามันเป็นเป็นปูน
พระหลวงปู่เนี่ยมีค่านิยมตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
คือสมัยก่อนไม่ได้แพงนะคะออกจากวัดเนี่ย
แต่ก็มีมีค่านิยมแล้ว
หนึ่งร้อย
ใช่
หลวงปู่แจกเป็นหลักด้วยซ้ำใครมาทำบุญหลวงปู่แจกบางคนนะคะหยิบออกจากย่ามนะคะนี่คือดาเล่าจาก
ผมผม ผมว่าปิดตาน่าน่าน่าจะมีค่านิยมมาตั้งแต่
คนที่มาทำบุญ
ผมว่าน่าจะปีสามกว่าสี่กว่าก็น่าจะมีราคาแล้วมั้ง
เริ่มมีราคาค่ะเริ่มมีราคาสมัยก่อนหลวงปู่คือแจกเลยนะคะพี่อั๋นก็คือหยิบออกจากบาตรให้
เริ่มมีแล้ว ครับ
สมมติท่านนี้ได้จัมโบ้หนึ่งท่านนี้ได้รูปเหมือนใบโพคือไม่ไม่ไม่อย่างรู้ว่าหลวงปู่จะหยิบอะไรให้
ก็คือแล้วแล้วแต่ว่าหลวงปู่จะหยิบอะไรให้
ถูกเพราะว่าหลวงปู่ให้ด้วยที่คนมาทำบุญศรัทธา ไม่ได้มองว่ารุ่นนี้จะถูกหรือแพงอะค่ะ
ครับ
ก็คือจะเป็นอย่างนั้น
โอ้บอกหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเป็นเกจิองค์เดียวนะที่เวลาเข้าไปนั่งพิธีพุทธาภิเษกเป็นองค์เดียวที่นั่งหลังตรง
ใช่ค่ะ
นั่งหลังตรงที่สุดเลยหลวงปู่เนี่ยคนที่เกิดทันหรือเฮียที่เซียนพระรุ่นเก่าที่เคย
ค่ะ ที่เขาพูดถึงใช่ไหมคะ
ที่เคยไปกราบหลวงปู่
ค่ะ
เขาบอกหลวงปู่จะเป็นองค์เดียวเลยที่ที่นั่งนั่งนั่งเสกแล้วนั่งหลังตรงแล้วไม่มีนั่งแบบเขาเรียกว่าสง่านั่งหลังตรงกว่าพระเกจิรูปอื่น
ถูกค่ะ เพราะหลวงปู่โต๊ะก็จะสายวิปัสสนากรรมฐานเป็นหลักเลยค่ะ
ใช่ ครับ ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาพี่อั๋นไปให้อาหารปลากันต่อนะคะด้านล่างไปค่ะพี่อั๋นค่ะ
ครับ
พี่อั๋นข้ามฝั่งตรงข้ามไปนะคะก็เป็นวัดปากน้ำค่ะ
อ๋อ
ใช่
นั่นเหรอโบสถ์นั่นโบสถ์วัดปากน้ำเหรอ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเออจริงๆจะมีสะพานข้ามไปอันนี้คือวัดปากน้ำเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่
อ๋อวัดปากน้ำนี่อยู่ตรงข้ามกับวัดหลวงปู่โต๊ะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะดาก็พาพี่อั๋นนะคะมากราบนมัสการหลวงปู่โต๊ะเรียบร้อยแล้วพร้อมกับให้อาหารปลาพี่อั๋นรู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้ได้มากราบหลวงปู่โต๊ะเป็นครั้งแรก
ครับก็รู้สึกรู้สึกดีรู้สึกแบบ ไม่เคยมาเลยนะ
ค่ะ
ไม่เคยมาเลยก็ได้มาเห็นอ่าโอ่งที่ใส่พระของหลวงปู่
ค่ะ
เคยแต่เช่าแต่ไม่เคยเห็นโอ่งสักที
ไม่เคยเห็นองค์จริงๆ
ใช่ใช่ครับก็รู้สึกดีที่ได้มากราบหลวงปู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดาเชื่อว่าคลิปนี้ออกไปแช่น้ำมนต์แพงแน่นอนนะคะ <laughs> ใช่ไหม
ใช่
ค่ะและก็วันนี้นะคะเดี๋ยวดาจะพาพี่อั๋นไปป้ายด้านหน้านะคะที่เพิ่ง จัดสร้างเสร็จไม่นานมานี้ค่ะค่ะ วันนี้นะคะดาก็มีพระหลวงปู่โต๊ะนะคะ มาให้พี่อั๋นนะคะ นั่นก็คือพระปกมะขามนะคะทำไมดาถึงให้ปกมะขามพี่อั๋นเพราะว่าปกมะขามเป็นพระองค์แรกที่น้องดามาฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่โต๊ะและน้องดาก็ มีทุกวันนี้พอพระรุ่นนี้น้องดาไม่เคยเปลี่ยนห้อยองค์อื่นเลยนะคะ และน้องดาก็อยากให้พี่อั๋นได้พระรุ่นนี้ไปนะคะ ปกมะขามหลวงปู่โต๊ะค่ะ รุ่นเดียวกับที่ดาห้อยเลย ยังไงวันนี้นะคะ ดาต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่อั๋นมากๆนะคะ ที่สละเวลานะคะ มาออกรายการตีสนิทเซียนพระกับเรานะคะ ยังไง เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และ Subscribe ช่อง YouTube นะคะ DM หลวงปู่โต๊ะด้วยนะคะ แล้วก็ พี่อั๋นก็ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้เกียรติน้องดาในวันนี้ขอบคุณค่ะ ฝากพี่อั๋นด้วยนะคะค่ะ